เข้าห้องน้ำก่อน เข้าห้องน้ำก่อน
ไปไหน
มาเที่ยวพะเยาอุปถัมภ์จากพี่ไนท์โกโก้นะคะ เจอน้องนักข่าว เดี๋ยวเจอกันตลอด พะเยาปีละครั้ง ครั้งต่อไปไม่แน่ใจว่าหน้าหนาวอีกหรือเปล่า
มายืนด้วยอะ พี่ตั้มอย่างก็ครับ
ตั้มมอนค่ะ
ตั้มมอน อ๋อ
พี่ไนท์โกโก้สามเลเวล พี่ไนท์ ราคาครึ่งแสนนี่เปลี่ยนเครื่องไป ครึ่งแสนเพิ่งเปลี่ยนเครื่องมาตกแบบใหม่มา มาพะเยาให้ถึง ใช่
เดี๋ยวก่อน ครับ
คือแนวคิดก็ตอนแรกก็คือว่าอยากปลูกต้นไม้ แต่ว่าบ่มีตี้ปลูก ก็ปลูกบนรถครับ
ครับ
แล้วก็ปลูกไปปลูกมาก็คิดว่าจะเป็นแนวทางให้ละอ่อนได้ช่วยกันลดโลกร้อน
ครับ
ช่วยกันลดโลกร้อนคนละต้น คนเด็กๆ กรุงเทพฯ อะครับ เขาอาจจะไก๋กับต้นไม้น้อย
ครับ
ช่วยกันลดโลกร้อนคนละต้นสองต้นตามบ้านนะครับ แต่ลุงว่าปลูกต้นไม้บนหลังคารถได้เลย
ครับ
มีแนวคิดอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ที่ปลูกมาขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด แต่ช่วงเนี้ยตะไคร้ขิงอะมันจะตายไปตามปีของมัน
ครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นใหม่ ตะไคร้เลยครับ ตายไปแล้ว แล้วก็เหลือแต่เนี่ยครับ ตอนนี้กินอะไรยังโยนขึ้นไปมันก็ขึ้นมาเอง
ครับ
ก็ปาต้นไม้ไปท่องเที่ยวทั่ว
ครับ
ตอนนี้อายุนักแล้ว 60 ปลายแล้ว 65 แล้วครับ ก็จะออกเนี่ย นี่
ชีวิตที่เหลือคือกำไร
ปายายไปแอ่วด้วยกัน
ครับ
ปาสวนรถไปด้วยกันเนี่ย
ครับ